สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะเรามีสินค้าใหม่มานำเสนอนะคะ เป็นผานห้านะคะ ตาช้างนะคะ ตัวนี้นะคะ สภาพสวยนะคะ ไม่มีหักไม่มีดามเลยตัวนี้ เป็นผานพวนตาช้าง ดี เอช สองสี่ห้าขีดหก เอฟ เอวิพัทนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ใช้ตั้งแต่ สามสิบ แรงขึ้นไปนะคะ ถึง ห้าสิบ แรงเลยนะคะ ตัวนี้รูสลักใหญ่ ลูกปืนใหญ่นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ ก็โทรมาติดต่อได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากท่านใดสนใจเข้ามาดูมาชม ก็ตั้งพิกัดร้านได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านของเรานะคะ จัดส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตร หากลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเข้ามา ก็สามารถโทรสั่งไปส่งถึงที่บ้านได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หรือ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ